การกำจัดเจ้าชายไม่ได้ทำให้ราชวงศ์จบสิ้น ตราบใดที่วาสุเทพยังมีชีวิตอยู่
จำได้หรือเปล่าว่าคุณเป็นใคร
เจ้าชายภูวเนศวาสุเทพศรีวาสตาวาราชพุทธ
มกุฎราชกุมารแห่งปารวัต
นี่มันเป็นความจริงหรือไง
แต่สิ่งที่ผมได้เห็นและสิ่งที่ผมรับรู้ทำให้ผมมั่นใจว่าคุณดีพอที่จะอยู่เคียงข้างผมบนบัลลังก์แห่งปารวัต
ในเมื่อหัวใจกับหน้าที่มันสวนทางกัน ความรักของพระองค์หม่อมฉันจะเก็บไว้ในหัวใจตลอดไป
เมื่อไร จะเข้าใจ เมื่อไร จะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไร จะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม
อดีศวรอย่างฉันน่ะเหรอแต่พิศวาสทศวรรษอย่างเธอช่างกล้า
ทศวรรษอย่างฉันก็ไม่มีวันชายตามมองอดิศวรอย่างนายอยู่แล้วอะ ต่อให้นายเป็นผู้ชายคนเดียวในโลกฉันก็ไม่มองไม่มีวัน
ไม่นั่นน่ะไม่ใช่สเปคฉัน ให้ฉันอยู่กับบัวจนแก่ตายเนี่ยยังดีต้องแต่งงานกับยายจี้เด็ก
ไอ้ผู้ชายลามก
อะไรเนี่ย
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
เอามานี่
หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน ไอ้บ้า ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดีที่สวยงาม
จะต้องล้วงความลับของนายปฏิพีอดิศวรให้ได้
มีคนบุกรุก ที่เธอเข้ามาที่เนี่ยเธอมีจุดประสงค์อะไรกันแน่
มาสมัครงานค่ะ
เธอปูเตียงได้เก่งมากปูเตียงใหม่ทุกห้องทั้งตึก
มันโหดไปเปล่าวะ
เราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอ กัน
ฉันรักเธอ
โจมตีทาราลินรีสอร์ททุกทาง
เอมจะไปเอาคืนให้แม่
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารัก
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าผู้หญิงที่ชื่อกะทิอ่ะ เขาเป็นใคร
คุณมันเป็นผู้ชายที่เฮงซวยที่สุดในชีวิตฉันเลยพี่ซาร่าคะกะทิไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วนะกะทิอยากกลับบ้านอ่ะ
โอ้นี่คุณถอยไปเลยนะนี่พี่ซาร่าครับผมไม่รู้นี่ครับว่าคนที่พี่ฝากมาจะประหลาดได้ขนาดนี้อยู่ดีๆก็มาหาว่าผมมีผีเกาะหลังบ้าบออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กะทิอยากรู้จริงๆเลย ว่าในหืนนั่นน่ะ ไปทำอะไรใครเขาไว้ ถึงได้โดนเล่นงานหนักขนาดเนี้ย
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน เมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดีที่สวยงาม